สาวต่างชาติเธอชื่อว่าเจเนลค่ะ เธอบอกว่าฉันมาเมืองไทยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ในช่วงคริสต์มาส แต่แล้วตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ <laughs> ใช่ทุกคนตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ของฉัน ฉันย้ายเข้ามาเมื่อ 5 วันก่อน และตอนนี้ฉันได้ทำสัญญาเช่าเอาไว้ 1 ปี ว้าว เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันได้อยู่ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะ คือฉันน่ะกำลังคิดอยู่แล้วฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ฉันตัดสินใจละว่าฉันจะมาอยู่เมืองไทย คือจริงๆเนี่ยฉันจะต้องกลับไปที่อังกฤษแล้วก็ไปเอาของอะไรบางอย่าง เพราะจริงๆเนี่ยฉันเพิ่งเซ็นสัญญาเช่า1ปีที่ประเทศไทย แต่ว่าฉันยังมีพวกเสื้อผ้ามีของที่สามารถใช้ได้แค่ประมาณ3สัปดาห์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นฉันจะต้องกลับไปที่อังกฤษอีกครั้ง ฉันมาบอกเฉยๆนะว่าตอนนี้ฉันไม่อยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ <laughs> แล้วฉันก็จะมาตอบคำถามนะ เพราะว่ามีหลายคนมาถามฉันว่าค่าเช่ารายเดือนของอพาร์ตเมนต์ของฉันในเมืองไทยเนี่ยราคาเท่าไหร่ ฉันตอบให้เลยว่าฉันเช่าอพาร์ตเมนต์ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเองล่ะ นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ฉันอยู่ ก็คือเหมือนกับว่าประมาณ 408 ปอนด์ต่อเดือนประมาณนั้นเท่านั้นเองนะ คือจริงๆเนี่ยราคาไม่แพงเลย แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่มี1ห้องนอน มี1ห้องทำงาน มีสระว่ายน้ำ มีส่วนด้านล่าง มีที่ออกกำลังกาย คือฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าที่พักในเมืองไทยเนี่ยราคาถูกมากๆอ๋อแต่อีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคุณจะต้องแยกจ่ายต่างหากนะ จะต้องจ่ายเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยค่าน้ำอยู่ที่ประมาณ 3 ปอนด์ต่อเดือนเท่านั้นเองแหละ ส่วนค่าไฟก็ขึ้นอยู่กับไฟฟ้าที่คุณจะใช้แล้วก็คุณน่ะเปิดแอร์บ่อยมากแค่ไหน เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องมีเยอะมากแค่ไหน ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านั้นแหละ จริงๆเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะ นี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ฉันตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทยและมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีหลายคนถามฉันเยอะมากๆ ก็คือเรื่องวีซ่า ฉันมีอะไรจะมาบอกนะ คือมีหลายคนมาสอบถามฉัน หลังจากที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยเป็นเวลา 3 สัปดาห์ใช่ไหม ฉันจะกลับไปอังกฤษวันนี้ เพื่อที่จะไปขอวีซ่าใหม่ ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับคนที่ทำงาน digital nomad นั่นเอง เนี่ย ถ้าเกิดว่าเธอไปขอวีซ่าแบบนั้น จะสามารถมาอยู่เมืองไทยได้เป็นเวลา 5 ปีเลยทีเดียวนะ คือสามารถอยู่ไทยได้นานมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสามารถทำงานด้วยแล็ปท็อป คุณจะสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยยังไม่สามารถขอวีซ่าถาวรได้ 5 ปีนะ โดยโรเจอร์มาถามค่ะบอกว่าสำหรับการทำวีซ่าอยู่ในเมืองไทยได้ 5 ปี นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเข้าออกทุกๆ 180 วัน แล้วก็สามารถ extend ได้ปีละ 1 ครั้งใช่ไหม เดอะเจเนลค่ะบอกว่าใช่เลย เพราะฉะนั้นใน 1 ปีเนี่ยฉันจะต้องเข้าออกจากไทยประมาณ 5 ครั้งต่อปีอยู่ดีจ้ะโดยมีต่างชาติหลายคนมากๆเลยนะคะ เข้ามาร่วมคอมเมนต์ค่ะ เอลเจเบิร์ตบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในเมืองไทยเช่นกัน ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันอยู่หัวหิน และก็คิดว่าจะอยู่ในเมืองไทยไปเรื่อยๆ อังเดรมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าฉันก็ทำเหมือนกับเธอนี่แหละ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วละ แล้วก็ตอนนี้ฉันมาอยู่ในเมืองไทย ฉันยังได้ซื้อคอนโดที่ภูเก็ตเป็นของขวัญของตัวเองด้วยนะเชรอนบอกว่าตอนนี้ฉันก็เพิ่งย้ายมาอยู่พัทยาเหมือนกัน เล็กซี่บอกว่าสำหรับฉัน ฉันก็เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทย ตอนนี้ฉันอยู่ที่ภูเก็ต เฮดินค่ะบอกว่าตอนนี้ฉันก็มาอยู่เมืองไทย 3 ปีแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้ฉันก็ทำเหมือนกับเธอนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย ส่วนสตีฟค่ะบอกว่าฉันมาเมืองไทยตั้งแต่ปี 2009 แล้ว จนถึงทุกวันนี้ฉันยังออกจากเมืองไทยไม่ได้เลยอะมากัสบอกว่าตอนนี้ฉันมาอยู่ในกรุงเทพและฉันก็รักที่นี่มาก เบตตี้บอกว่าสำหรับฉันฉันได้วางแผนเอาไว้แล้ว แต่ขอเวลาอีก 8 ปี ฉันว่าฉันจะย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่างแน่นอน ส่วนบิลแอนดรูค่ะบอกว่าตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่ในกรุงเทพ ก่อนหน้านี้ฉันอยู่ที่หัวหินเหมือนกัน ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกเลยโจมารินบอกว่าฉันก็ทำเหมือนกับเธอนี่แหละ และตอนนี้ฉันก็มาอยู่ที่ภูเก็ตไวบรบอกว่าฉันมาเมืองไทยตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมาแล้วล่ะ และจนถึงทุกวันนี้ฉันก็ยังอยู่ที่เมืองไทย ทีชาค่ะบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทยมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้ว แล้วก็ตอนนี้ฉันได้หาที่พักเพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่ระยะยาว ดีใจจังเลยนะที่ได้เจอคนที่มีความคิดเดียวกันน่ะไมค์บอกว่าฉันมาอยู่เมืองไทยมาเป็นเวลา 1 ปีแล้วล่ะ จริงๆเนี่ยฉันรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะ สิ่งที่ลำบากใจที่สุดก็คือการที่ต้องต่อวีซ่าแล้วก็กลับไปที่อังกฤษนี่แหละ คือค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงมากๆ โดยเจเนลบอกว่าโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีงานพาร์ทไทม์เป็นดีเจ ฉันจะกลับไปที่อังกฤษแล้วก็หาอะไรทำแป๊บหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งฟรานเซสโกบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทย ฉันน่ะอยากจะเป็น digital nomad บ้างจังเลย อยากจะย้ายมาอยู่เมืองไทยบ้าง เพราะฉันรู้สึกว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ฉันชอบมาก ๆ เลยอะส่วนเวลดอนค่ะบอกว่าดีใจจังเลยที่ทำแบบนี้ได้ แต่สำหรับฉันฉันคงทำไม่ได้แหละ ตอนนี้ฉันมาเที่ยวอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยา หวังว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะมีโอกาสได้ย้ายมาเมืองไทยบ้างปีเตอร์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะ คุณมาอยู่เมืองไทยที่ภูเก็ต แต่ว่าจ่ายค่าเช่าคอนโดเดือนละ 20,000 เองเหรอ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกัน แต่ว่าค่าเช่าคอนโดของฉันน่ะเดือนหนึ่งตั้ง 40,000 บาทแน่ โดยเจเนลมาบอกนะคะบอกว่าใช่ฉันเข้าใจ แต่ว่าบางพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากชายหาดออกไป ก็จะมีราคาถูกกว่า เธอลองหาดูสิ ถ้าเกิดว่าต้องการจะมีที่พักที่ราคาถูกกว่า ก็ต้องอยู่ห่างจากชายหาด ซึ่งสำหรับฉันเนี่ยฉันรู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยชารอนบอกว่าอุ้ยสำหรับฉันนะฉันอยู่ที่พัทยา รู้มาค่าที่พักเดือนหนึ่ง13,000 บาทเท่านั้น ขอบอกว่าฉันมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่พัทยา จัสตินค่ะบอกว่าโอ้โหตอนนี้ฉันย้ายมาอยู่บาหลีรู้ไหมว่าฉันน่ะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง250 ปอนด์สำหรับที่พักส่วนค่าไฟของฉันเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ20 ปอนด์โดยเจเนลบอกว่าสำหรับส่วนตัวแล้วฉันไม่ค่อยชอบบาหลีเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนแหละว่าการที่มาอยู่เมืองไทยค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยถูกกว่าในบาหลีอีกนะแอชลีย์บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะค่าเช่าในลอนดอนเนี่ยเดือนหนึ่งก็ 2,000 ปอนด์แล้วนะสงสัยคงถึงเวลาที่ฉันจะต้องหางานทำแบบนั้นบ้างแล้วสิฉันน่ะอยากจะประหยัดเงินแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น My Lash ค่ะบอกว่าตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ลอนดอนเหมือนกันเดี๋ยวนะที่เธอพูดเนี่ยค่าใช้จ่ายแบบนั้นคือเรื่องจริงใช่ไหมฉันเห็นแบบนั้นแล้วฉันก็เริ่มจะมีไอเดียอยากจะย้ายไปอยู่เมืองไทยบ้างแล้วนะเคซี่บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะและนี่ฉันมาทำอะไรอยู่ที่บาหลีเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องตัดสินใจคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะโดยเจเนลได้มาตอบนะบอกว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในบาหลีฉันก็ยังรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่พักเนี่ยยังถูกกว่าอยู่ในลอนดอนอยู่ดีแหละส่วนนิโคมาคอมเมนต์นะบอกว่าตอนนี้ฉันได้เช่าบ้านที่มี3ห้องนอนอยู่ทางไอร์แลนด์เหนือรู้ไหมค่าเช่าต่อเดือนอยู่ที่480 ปอนด์เท่านั้นเจเนลบอกว่าอะไรนะ3ห้องนอนแค่480 ปอนด์เนี่ยนะโอ้โหถ้าเกิดเทียบในอังกฤษนะรู้ไหม3ห้องนอนต่อเดือนน่ะมีต่ำๆ 1,300 ปอนด์เลยนะเจลลี่ค่ะบอกว่าตอนนี้ทำไมเหมือนกับว่าทุกๆคนอยากจะออกจากอังกฤษหมดเลยอะเจเนลบอกว่า ขอบอกนะว่าตอนนี้ที่อังกฤษอะบรรยากาศค่อนข้างจะหดหู่มากๆเลยล่ะบ๊อบบี้ค่ะมาถามบอกว่าอ้าวแล้วพวกประกันภัยประกันสุขภาพล่ะเธอจ่ายยังไงโดยเจเนลบอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแต่ว่าตอนนี้ฉันได้ซื้อประกันการเดินทางเอาไว้ซาร่ามาถามนะบอกว่าเดี๋ยวนะเธอไปหาพวกที่พักอะไรต่างๆได้ที่ไหนอะมีแบบเว็บไซต์หรืออะไรแนะนำฉันบ้างมะเธอไปหาในสื่อโซเชียลไหนหรอโดยเจเนลมาตอบนะบอกว่าให้ไปดูตาม Marketplace สิจ๊ะมีคนโพสต์เอาไว้เพียบเลยล่ะแล้วก็ยังสามารถหาเช่าอะไรอื่นๆได้มากมายเลยนะไม่ใช่แค่คอนโดที่พักอย่างเดียวนะจ๊ะโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเหมือนว่าชาวต่างชาติอยากจะย้ายมาอยู่ในเมืองไทยกันเยอะเลยนะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ